สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาเทรนช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งรถหรูรถสปอร์ตรถยนต์ไฟฟ้าและยานยนต์ล้ำยุคต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์นะครับเคพายาเคนาลาโคซับซาไกรบาคาเรมทากิอาปาโกฮามาเรเนวิดิโยซาคียานาคารีซาเบสปาเฮลไม วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดนวัตกรรมยานยนต์แห่งปี สองพันยี่สิบห้า กับรถบ้านสุดหรู Luxury Motorhome รุ่นใหม่ล่าสุดที่พร้อมตอบโจทย์ทุกความสะดวกสบายในการเดินทาง และการเผยโฉมอย่างเป็นทางการของ Hyundai Tucson สองพันยี่สิบห้า เอส ยู วี รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยด้วยดีไซน์ใหม่หมดจดเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่โดดเด่นเราจะพาไปชมรายละเอียดทั้งหมดกันครับ เริ่มต้นที่รถบ้านสุดหรู Luxury Motorhome สองพันยี่สิบห้า รูปทรงภายนอกออกแบบอย่างลงตัวระหว่างความหรูหราและการใช้งานจริง ด้วยขนาดที่ใหญ่และหรูหรากว่ารุ่นก่อนๆโครงสร้างตัวรถใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ และประหยัดพลังงานภายในตกแต่งอย่างหรูหรามีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางครบครันไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกระดับโรงแรม ห้า ดาวทั้งเตียงนอนขนาดคิงไซส์ห้องครัวขนาดใหญ่พร้อมอุปกรณ์ครบชุด ห้องน้ำแยกส่วนแห้งเปียกพร้อมระบบควบคุมอัตโนมัติผ่านหน้าจอทัชสกรีน และระบบอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมสำหรับความบันเทิงและการทำงานระหว่างการเดินทาง ทางด้านของ Hyundai Tucson สองพันยี่สิบห้า เอส ยู วี รุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมการออกแบบที่ทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดรูปทรงเรียวเฉียบช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความโดดเด่นให้กับตัวรถ กระจังหน้าแบบ Parametric Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hyundai ยุคใหม่ เสริมด้วยเส้นสายที่เฉียบคมทั้งคัน ภายในห้องโดยสารกว้างขวางมากขึ้น เน้นความเรียบหรูและฟังก์ชันการใช้งาน โดยเฉพาะหน้าจอคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่ควบคุมระบบความบันเทิงและข้อมูลการขับขี่ทั้งหมดผ่านระบบสัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose ด้านขุมพลัง Hyundai Tucson สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน เทอร์โบชาร์จขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า และรุ่นไฮบริดที่ผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้า ช่วยเพิ่มความแรงและประหยัดน้ำมัน ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch เจ็ด สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็วแม่นยำพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เอช ที อาร์ เอ ซี ที่ปรับการกระจายแรงบิดแบบอัตโนมัติตามสภาพถนน เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องมองรอบคัน ทำให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี รุ่นใหม่ที่ล้ำสมัยทั้งเทคโนโลยี สมรรถนะและดีไซน์ฮุนไดทักสัน สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และหากคุณต้องการประสบการณ์เดินทางแบบสุดหรู Luxury Motorhome สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่สม